จ๊ะเอ๋บอนสีจ้า หลังจากพายุโนรูนะคะ เข้ามากี่วันแล้วนี่ สี่ห้าวันนี้นะคะ ดูสภาพบอนสีของดิฉัน โดนฝน เงเงใบ นี่อาจจะต้องตัดทิ้งนะคะ อันนี้เป็นบอนสีแสงพระธาตุดูสิ ขอบไหม้หรือโดนแดดหรือโดนฝนหรืออะไรเนี่ย ดูสิเน่าแบบนี้หมดเลย แสงพระธาตุ ไก่ตัวงาม ว้าไก่ตัวงามโดนหนอนเจาะ ตัวนี้น่าจะเป็นฮองเฮา จำไม่ได้แล้วตัวนี้ อันนี้บอนสีอัมพร ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย สีเทพารักษ์นะคะ สีเทพารักษ์ ส่วนตัวนี้ โอ้ยจำชื่อไม่ได้แล้ว ตัวนี้หมอสีน้อย อ้าหอยทากมาจะกิน ปกติอยู่บ้านนี้เราจะไม่หล่อน้ำไว้นะคะ เราจะวางไว้บนพื้นธรรมดาเลย เพราะว่าการอสมมาตรวจเนาะ อสมเข้ามาตรวจบ่อยมาก เพราะว่าอยู่ใน หมู่บ้านนี้อสมจะเข้มแข็ง เขาจะมาตรวจลูกน้ำยุงลายอะไรพวกนี้นะคะ ก็เลยจะไม่หล่อน้ำ แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้ว ช่วงก่อนพายุโนรูจะเข้า เราไปบ้านวิมานไม้นะคะ อยู่บึงกาฬในตัวเมืองเนาะ ก็เลยหล่อน้ำไว้นะคะ แต่มันก็โดนทั้งฝนโดนทั้งแดดนะคะ มุมนี้ โอ้สภาพบอนสีของค่อย จะรอดไหมเนี่ย ตัวนี้อะไรเอ่ย ตัวนี้หงเหิน หงหงหงเหินรู้สึกจะ เท่าชะเลแก่ชราแล้วเนี่ย เฒ่าแล้วนะคะ ถ้าภาษาบ้านเรา นาง เฒ่าก็มัว นู่นนู่นใบนู้นก็สวย แดงๆเนี่ยเป็น น่าจะลูกไม้นะคะ มันจะมีหลายต้นมากที่แบบ จำชื่อไม่ได้แล้วก็หลงกันนะคะ อย่างตัวนี้ก็ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ต้นแม่มันอยู่ไหนล่ะเออนี่นี่ต้นแม่มันนะคะ ลูกไม้ ใบเขาจะออกสีเอ่อแดง แดงเลือดหมู แล้วก็จะถ้าใบอ่อนก็จะมีสีเขียวเนี่ย สีเขียวอยู่ขอบใบนะคะ อยู่แบบโซนข้างล่างจะหนาแน่นสีเขียว โซนข้างบนจะออก สีแดงเลือดหมู อันนี้ก็อันเดียวกันนะ แต่ไม่มีสีเขียว ผีเสื้อสมุทรสุดที่รักนะคะตัวนี้ โอ้ สภาพบอนสีก็ยังงามอยู่นะคะ แม้แม้จะโดนพายุนะ มุมนี้อยู่ใต้ชายคา แต่ว่า มันก็โดนฝนอยู่ดี เพราะว่าละอองฝนเข้ามานะคะ ฝนตกประมาณติดต่อกันหลายวันมาก แต่ แต่โชคดีหน่อยที่ยังพอมีแดดนะคะ บางวันตกแล้วก็แบบแดดออกนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ได้ตกทั้งวันจนน้ำท่วมเหมือนที่อื่นนะคะ ตัวนี้เป็นบอนเก่านะคะ มันจะออกลักษณะมีความคล้ายกันกับ บอนสีฮองเฮาบวกกับบอนสีพวก ตะละแม่กุสุมาอะไรทำนองนั้นนะคะ แต่ว่าได้มาในนามบอนเก่า เอ่อ มันเป็นสวนที่เขาขายบอนตลอดตั้งแต่ก่อนที่ ก่อนที่ที่บอนจะฮิตอีกนะคะ เขาก็ขายแบบ ผ่าขายเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นบอนที่แบบแม่เขาขายมาอยู่หลายสิบปีแล้วนะ เขาจำชื่อไม่ได้นะคะ ถ้าใครรู้ว่าชื่ออะไร เรามองไปมองมาแล้วว่ามันคล้ายๆตะละแม่กุสุมานะ แต่แต่ไม่น่าใช่ สวยเหมือนกันค่ะ ออกใบเนี้ย ทั้งหมดเนี้ยในกระถางเนี้ยก็คือเราผ่านะคะ ผ่าจากต้นแม่ ผ่าได้กี่กระถางละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้ากระถาง หกกระถางมันตาย อีกสองกระถางเป็น เป็นอะไรเอ่ยเนี่ย ตัวนี้อะไรวะ เพชรพิรุณ ดาบฟ้าฟื้นนะคะ ใบแหลมๆเนี่ยดาบฟ้าฟื้น ส่วนกระถางนี้เป็นนางไหมตายไปแล้ว แต่น่าจะขึ้นอยู่ว่ามันเป็นหัวนะคะ ทับทิมชมพู ทับทิมชมพูเอฟมาตั้งแต่ต้นแล้วแบบ เท่าปลายก้อยนะคะ ต้นละสองบาทนะคะ โตแล้ว ผีเสื้อชมพู ใบหงิกงอ เพชรพิรุณ ผีเสื้อสมุทร อันนี้บอนนี้ไม่ทราบชื่อนะคะ มีคนบอกว่ามันน่าจะเป็นสาวสันกำแพง แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เจ้าของเขาก็ไม่รู้ ตัวนี้เจ้ากรุงเดนมาร์ก อีเหนา ดาบฟ้าฟื้นนะคะ แหลมๆเนี่ยดาบฟ้าฟื้นหมดเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นหนุมานจองถนนนะคะ เอามาผ่า ผีเสื้อสมุทร ลูกไม้นะคะ ส่วนแหลมๆนั่นอะไรจะไม่ได้ ฮองเฮาหรือว่าดาบฟ้าฟื้น ผ่าไปผ่ามามันก็หลงนะคะ เพราะว่าบางต้นเบบีเขาค่อนข้างจะเหมือนกันนะ พวกตระกูลฮองเฮา ฮองเฮากวนอูอะไรพวกนี้นะคะ ดาบฟ้าฟื้นตะละแม่กุสุมา ปีกินรีนะคะ ที่มันจะคล้ายๆกันนะ มุมนี้ โอ้ ตะบองเพชรก็มีนะคะ ว้าว ตะบองเพชรสวยจังเลย แคคตัสข้าพเจ้า ใบเบิ่มเลย ผีเสื้อสมุทร นางไหมนะคะ นี่นางไหม นี่ผีเสื้อสมุทร ส่วนนี้นางวารีนะคะ มีเอาบอนสีมาอยู่บ้านสวนนะคะ สงสัยนางชอบดินบ้านสวนเนาะ เพราะว่าผสมใหม่ สั่งหน้าดิน สั่งหน้าดินมาสามสี่รสนะคะ แล้วก็มาผสมกับแกลบเผา แล้วก็ ดินใบมะขามหมักนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้นางนิดนึงดูค่ะ โตมากเลย